วัสดีค่ะทุกคน วันนี้องศามาซื้อเลโก้ที่เซ็นทรัลค่ะทุกคน อันนี้เวทีร้องเพลงนะคะ น้องสาวมาซื้อมาหลายเลยนะคะ มีไม้มีพุ่มมีมีลูกโป่งมีที่ร้านร้องเพลงมีของขวัญมาด้วยนะคะ มีถ้วยรางวัลด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีลูกโป่งด้วยค่ะทุกคน มีไอศครีมเยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ส่วน องศานี้เอาองศาซื้อเลโก้นะคะทุกคนกด subscribe แล้วก็ได้กองเกงกองเกงกดติดตามให้น้องสาด้วยค่ะ
เดี๋ยวน้ององศาจะมารีวิวบอกสิคะ จะมารีวิวต่อนะคะ
น้องสามี มีมาต่อกันเลยนะคะ ทุกคนมาต่อให้สวยๆกันเลยค่ะทุกคนขยับขยับ ต่อเลโก้บ้างคอมเมนต์มาบอกเลยค่ะ
คอมเมนต์มาบอกเลยค่ะอะไรอ่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกงเกงกงเกงกดติดตามให้น้องสาวด้วยค่ะ